สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ วันนี้ประเด็นร้อนเหลือเกินครับเลยต้องขอลัดคิวมาคุยกันก่อนครับนั่นคือเรื่องของ European Super League นั่นเองครับ Superleague คืออะไรนะฮะเป็นรายการใหม่ครับ ซึ่ง ยูฟ่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้น รุงรังวุ่นวาย มาจากผลประโยชน์ตัวเดียวครับเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับพยายามจะย่อยให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ให้มันเห็นภาพได้ง่ายขึ้นหน่อยนะฮะผมเริ่มแบบนี้ครับเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาครับมีการประกาศก่อตั้ง European Super League ขึ้นมาโดยสมาชิกทั้งหมด สิบสอง ทีมใหญ่จาก สาม ประเทศครับ หก ทีมมาจากอังกฤษครับ แมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ บิ๊กซิกนะฮะ สามทีมมาจากสเปนครับเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา แอตเลติโกมาดริด อีกสามทีมมาจากอิตาลีครับ เอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน และยูเวนตุสครับ สิบสอง ทีมนี้ก่อตั้งขึ้นมาคาดว่าอีกสามทีมที่กำลังจะตัดสินใจคาดว่านะฮะไบเอิร์นมิวนิก อาร์ บี ไลป์ซิก และ เอฟ ซี ปอร์โตเป็นอีกสามทีมที่กำลังจะตัดสินใจเพื่อจะเข้าสู่การก่อตั้งซูเปอร์ลีกครั้งนี้ ซูเปอร์ลีกคืออะไรนะฮะเป็นรายการใหม่ครับเป็นแคมเปญใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็วางโปรแกรมว่าจะเตะทุกกลางสัปดาห์นะฮะค่อยๆไปนะฮะทุกกลางสัปดาห์ครับตั้งแต่สิงหาคมถึงพฤษภาคม รูปแบบจากการแข่งขันเป็นอย่างไรนะฮะทีมก่อตั้งร่วมก่อตั้งสิบห้าทีมคือทีมตัวหลักครับและอีกห้าทีมก็จะเป็นการคัดเลือกเป็นตัวแทนจากแต่ละชาติถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมนะฮะรวมทั้งหมดจะเป็นยี่สิบทีมยี่สิบทีมแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มละสิบทีมนะฮะแข่งกันในระบบลีกเจอกันเย่าเยือนนะครับก็เท่าไหร่สิบทีมเย่าเยือนอ่าเก้านัดเก้า สอง สิบแปดเกมนะครับจบเสร็จปุ๊บอันดับหนึ่ง สอง สามของทั้งสองกลุ่มจะเข้าสู่รอบ quarter final โดยอัตโนมัติเป็นหกทีมที่เข้าไปอีกสองทีมมาจากไหนอีกสองทีมมาจากเอาอันดับที่สี่และที่ห้าครับของแต่ละกลุ่ม Play Off กันเพื่อหาตัวอีกสองใบเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหลังจากนั้นก็เตะน็อกเอาท์เย่าเยือนตามปกติครับจนกระทั่งไปถึงนัดชิงชนะเลิศนัดเดียวแมตช์เดียวจบที่สนามเป็นกลางตามรูปแบบ format ที่เราคุ้นเคยกันเหตุผลที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร เงินและผลประโยชน์ล้วนๆครับนะฮะ มีการเปิดเผยว่าเม็ดเงินมันสะพัดมากครับเพราะว่าเอาแค่สิบสองทีมหลักที่ประกาศตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ แบรนด์แข็งแรงมากนะครับแบรนด์แข็งแรงมาก คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ยในรายการนี้ในแต่ละปีเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านยูโรครับ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามแสนเจ็ด หมื่น ล้านบาท ซึ่งมันก็จะกระจายไปเรื่อยครับกลุ่มผู้ก่อตั้งสิบสองทีมแรกหรือสิบห้าทีมแรกเนี่ย จะได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นผู้กล้าในการเริ่มก่อตั้งขึ้นมาจะได้ส่วนแบ่งเนี่ยราวๆ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็ส่วนแบ่งจากการแข่งขันอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าได้สองต่อเลยนะฮะสองก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ เอามามัดรวมกันแล้วเนี่ยนะฮะ ในแต่ละปีมีการคาดการณ์ว่าจะได้ ราวๆทีมละ เป็นการันตีแบบอย่างต่ำนะฮะ สองร้อยห้าสิบล้านยูโรถึงสามร้อยล้านยูโรครับ ซึ่งถ้าเทียบกับรายการ UEFA Champions League เนี่ย รายได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านยูโรเท่านั้น ช่องว่างชัดเจนมาก นอกจากนี้ยังมี เงินสนับสนุนจากทางซุปเปอร์ลีกเนี่ยนะครับให้กับบรรดา ทีมร่วมก่อตั้งเนี่ย อีก ก้อนใหญ่ๆคือ สามพันห้าร้อย ล้านยูโรครับ เอาไว้แบ่งกัน เพื่อ เอาไว้ใช้เป็นเงินทุนในโครงสร้างปรับพื้นฐาน และชดเชยผลกระทบจากโรคระบาด โควิด สิบเก้า รอบคอบมาก คราวนี้มาดูว่าผลกระทบมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอข่าวออกมาปุ๊บแบบนี้นะครับ บรรดาตัวหลักสิบสองทีมนะครับ ก็จัดการลาออกจากทางสมาคมสโมสรยุโรป และทำให้พ้นสภาพการเป็นสมาชิกของ ยูเอฟ่า และ ฟีฟ่า ทันที ซึ่งแน่นอนครับ ผลกระทบหรืออ่าเขาเรียกว่า คอมเมนต์หรือความคิดต่างๆโอ้โหแอนตี้สุดๆครับ บทสัมภาษณ์จากทางแกรี่เนวิลแบบใส่เต็มดอกเลยครับว่าน่าละอาย ทำได้ยังไงเพราะถ้าคุณไปเล่นในซุปเปอร์ลีกปุ๊บ เท่ากับว่าคุณจะ ตัดโอกาสบรรดาลีกรองรองหรือทีมเล็กๆไปเลยนะครับ พอทีมใหญ่ออกไป มูลค่าของลีกที่ทีมเล็กๆเล่นอยู่หรือพรีเมียร์ลีกหรือลีกในประเทศต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง แกรี่เนวิลบอกโอ้โหแบบนี้นี่ ไม่เห็นหัวประวัติศาสตร์กันเลย โดยเฉพาะบรรดาทีมใหญ่เนี่ยแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเนี่ยสองทีมหลักเนี่ยทำได้ยังไง น่าละอายต้องลงโทษต้องตัดแต้มต้องขับออกจากลีกไปเลยนะครับ รอยคีนพูดสั้นๆเลยครับบอกว่า มันเป็นเรื่องของคนไอ้พวกหน้าเงิน ไอ้พวกโลภมาก ส่วนฟลอเรนติโนเปเรสครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งกำลังจะถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นประธานซูเปอร์ลีกคนแรกนะครับ ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง บี บี ซี ครับบอกว่า เป็นย่างก้าวสำคัญครับ ที่จะพัฒนารูปแบบการแข่งขันฟุตบอลสโมสรยุโรป ให้ดีขึ้นและแต่ละทีมจะได้รับผลประโยชน์มากขึ้นแน่ๆและที่สำคัญ เขาจะไม่ลืม บรรดาทีมเล็กๆน้อยๆครับมวลรวมของฟุตบอลยุโรปต้องพัฒนาไปทุกๆระดับขั้น คราวนี้มาที่ตัวใหญ่บ้างครับ เพราะคนที่ได้รับผลกระทบสูงสุดคือ ยูเอฟ่า ครับ ยูเอฟ่า ออกมาประกาศเลยครับว่าไม่รับรอง ไม่เห็นด้วย และขู่เลยนะครับว่า สโมสรไหนนักเตะคนไหนที่ไปเล่นในยูโรเปี้ยนซูเปอร์ลีกเนี่ย จะโดนลงโทษจะโดนแบนจะโดนขับออกจากลีกในภายในประเทศ ทำไมยูเอฟ่าต้อง take action ขนาดนั้น เพราะพูดกันตรงๆก็คือไอ้ซูเปอร์ลีกเนี่ยมันคือรายการใหม่ที่จะเข้ามาเป็นคู่แข่งของ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก โดยตรงเลยครับ ซึ่งแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคือ เงินถุงเงินถังของ ยูเอฟ่า เลยครับ อยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก เลย ดูจากระบบวิธีการแข่งขันหรือช่วงเวลาการเตะเนี่ยมันทับกันพอดีครับในช่วง midweek ช่วงกลางสัปดาห์พอดี เพราะฉะนั้น ยูเอฟ่า ยอมไม่ได้ครับ ที่จะให้ บรรดาเด็กๆในสังกัดเนี่ยแยกตัวออกไปตั้งลีกเอง แล้วตัวเขาก็เหลือเพียงแค่ เด็กๆที่แบรนด์อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงมากนักเหลือแต่ทีมที่มันไม่ได้แบบ สามารถเอาไปเรียกร้องเม็ดเงินจากสปอนเซอร์ได้มากนัก ทำให้ยูฟ่าต้องเดือดดาล คราวนี้เลยต้องไปหาพวกครับ ไปคุยกับทางฟีฟ่าไปคุยกับทาง เอฟ เอ ของอังกฤษ ซึ่งณตอนนี้นะฮะองค์กรใหญ่เอาด้วย ฟีฟ่าก็ประกาศเลยครับว่าไม่เห็นด้วยครับ กับการจัดตั้งซูเปอร์ลีก ถ้าใครไปลงเล่น ก็อาจจะโดนแบนในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ เช่นเดียวกันครับทาง เอฟ เอ ก็บอกไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยณตอนนี้นะครับณตอนนี้ ขมวดถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มองภาพรวมก็คือ European Super League เนี่ย เป็นแคมเปญหรือรายการที่จัดตั้งขึ้นมาโดยสมาชิกของ ยูเอฟ่า เองที่มองว่า ในฐานะการเป็นทีมใหญ่อย่างพวกเขาเนี่ย มันไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมในการรับส่วนแบ่งจากทาง ยูเอฟ่า เพราะ ยูเอฟ่า เป็นองค์กรหลัก เหมือนเป็นตัวกลางครับ เป็นตัวกลางที่รับเงินจากทางสปอนเซอร์มากมายมหาศาลและมาแบ่งจ่าย ให้กับสโมสรที่เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ซูเปอร์ลีกบอกว่าถ้าอย่างนั้นด้วยแบรนด์ที่มันแข็งแรงของเราเนี่ย ทำไมเราไม่ไปจัดตั้งกันเองล่ะ จะผ่านคนกลางทำไม และเม็ดเงินที่แจงออกมาเนี่ยเห็นเลย ว่าได้รับส่วนแบ่งกันมหาศาลแน่ๆ ปีนึงอะขี้หมูขี้หมาคุณได้แน่ๆสองร้อยห้าสิบล้านยูโร ขณะที่ถ้าเล่นในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยต่อให้เป็นแชมป์นะครับ เต็มที่ก็ได้แค่หนึ่งร้อยสิบล้านยูโร เอาแค่ตรงเนี้ยเห็นภาพชัดเจนเลย ผลกระทบต่อเนื่องมาอีกครับมีการพูดถึงว่าโอ้โหถ้าถ้ามันเกิดขึ้นจริงและถ้าโดนแบนจริงๆหมายความว่า Big Six ในพรีเมียร์ลีกอาจจะถูกขับออกจาก ระบบพรีเมียร์ลีกครับเพื่อไปเล่นในซูเปอร์ลีก อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับเป็นการคาดการณ์ แต่ถ้าเอาเกลี่ยแบบให้มันเห็นภาพง่ายๆอย่างที่ผมเกริ่นไปครับ มันมีเด็กสิบสองคนครับ ที่รู้สึกว่าตัวเอง แบรนด์แข็งแรง แล้วรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากทางองค์กรใหญ่นั่นคือ ยูเอฟ่า ที่จ่ายส่วนแบ่งให้พวกเขา ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เชื่อว่าถ้าพวกเขาไปจัดตั้งเอง จะสามารถสร้างผลประโยชน์และเม็ดเงินได้มากกว่า ที่มี ยูเอฟ่า จัดการให้ คราวนี้ ยูเอฟ่า ก็เลยกลัวครับ ว่ามันออกไปแล้วจะทำยังไงดีเพราะว่านี่ก็เงินถุงเงินถังของตัวเองก็เลยต้องไปหว่านล้อมให้บรรดาสมาชิกใน ลีกประเทศยุโรปครับซึ่งนำโดย เอฟ เอ ของอังกฤษนี่แหละนะครับรวมถึงฟีฟ่าด้วยนะครับว่าเฮ้ย อย่าไปเห็นด้วยกับพวกมันนะ คราวนี้พรีเมียร์ลีกก็เลยต้องออก action ตาม นะฮะ ก็เลยต้อง ยื้อยุดฉุดกระชากกันตรงนี้ครับด้วยเรื่องเดียวคือผลประโยชน์ล้วนๆเรื่องของเม็ดเงินล้วนๆซึ่งถ้าถามว่าก่อนหน้านี้มันเคยเกิดขึ้นไหม มีครับแม้กระทั่งในฟุตบอลลีก การจัดตั้งเป็นลีก ดิวิชั่นของอังกฤษเนี่ยสี่ลีกเนี่ยนะฮะ มันก็มาจากการที่ อยากจะแยกตัวเองออกมาจากระบบของ เอฟ เอ ที่บริหารโดยพวกขุนนางเก่าๆแล้วมันก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยออกมาตั้งกันเอง ก็ประสบความสำเร็จ หรือการ rebranding ของพรีเมียร์ลีกครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็เป็น คล้ายๆเคสเดียวกันครับ สโมสรออกมาตั้งกันเองครับเป็นชื่อพรีเมียร์ลีก ตอนแรกทางฟุตบอลลีกแล้วก็ เอฟ เอ ก็ไม่เห็นด้วยครับแบบนี้เลยนะครับแต่สุดท้ายเจรจาลงตัว นะฮะเพราะว่าเม็ดเงินจากพรีเมียร์ลีกมันทำได้มากกว่าอยู่แล้ว ส่วน เอฟ เอ หรือฟุตบอลลีกก็ได้รับส่วนแบ่งไป ตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ก็แล้วแต่นะครับ มีการเปิดเผยว่าในแต่ละปีเนี่ย เอฟ เอ รับเงินจากทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับ ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรคือได้แน่ๆเหมือนเป็นค่าเป็นค่าตงเป็นค่าคุ้มครองประมาณนั้น ซึ่งถ้าให้มองภาพเดียวกันครับ ซูเปอร์ลีกมันก็คือรายการที่จะ ออกมาเพื่อฆ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ซึ่งยูเอฟ่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ก็เลยต้องพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพราะว่านี่คือท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ขององค์กรนี่คือ รายการที่ทำสร้างเงินมหาศาล ขึ้นอยู่กับการเจรจาครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วทางซูเปอร์ลีกก็ยังเปิดนะครับบอกว่า จะหาทางพูดคุยกับทางยูเอฟ่าและฟีฟ่า ให้เกิดข้อตกลงหรือความลงตัวให้มากที่สุด ยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก อ่ะเอาเอาเต็มที่ก็คือประมาณสักสามเดือนสี่เดือนหลังจากนี้ครับก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้น ช่วงเวลาตรงนี้ น่าจะมีการพูดคุยกัน ผมมองว่าเรื่องนี้มันการต่อสู้ของผู้มีอำนาจ ในเรื่องการต่อรองเรื่องผลประโยชน์ครับ ซึ่งถ้าเราจะเอาเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของดราม่าที่บรรดาทีมเล็กๆจะจะตายไปเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าในว่ากันเรื่องของธุรกิจเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ มุมมองของนักเตะรอยคีนแกรี่เนวิล หรือใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับโลกของฟุตบอลเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเยอร์เกนคล็อปอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่สุดท้าย ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ ผมก็คิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย โลกฟุตบอลมันมีวิวัฒนาการของมันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เพื่อผลประโยชน์อันสูงสุดสูงสุดสูงสุดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่เหลือก็ต้องปรับตัวปรับสภาพกันไป ถ้ามองสถานการณ์ณตรงนี้เนี่ย มันเห็นภาพ เป็นเค้าลางที่มันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะไอ้จริงๆแล้วโปรเจกต์ซูเปอร์ลีกเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันคุยกันมานานมากแล้วครับแล้วยูฟ่าเนี่ยก็พยายาม แก้ไขเช่นเพิ่มทีมในแชมเปี้ยนส์ลีกให้มันมากขึ้น และโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันว่ากำลังจะเพิ่มเป็นสามสิบหกทีมเพื่อให้แต่ละทีมมีส่วนแบ่งมากขึ้นในเรื่องของเม็ดเงิน เห็นไหมฮะมันคือเรื่องของธุรกิจเรื่องของเม็ดเงินล้วนๆแต่พอคุยกันไม่ลงตัว สิบสองทีมหลักก็เลยแยกออกมา ซึ่งทางยูฟ่าก็เดือดดาลเป็นเรื่องปกติเพราะว่าตัวเองเป็นผู้เสียผลประโยชน์ ทางนี้มันมีทางออกเยอะแยะมากมายครับเช่น ถ้ายังดื้อดึงคุยไม่ลงตัวซูเปอร์ลีกจัดขึ้นไปก็แข่งทับกับแชมเปี้ยนส์ลีกไปเลยนะฮะ ส่วนทีมที่จะมา แข่งในซูเปอร์ลีกถ้าทางสมาคมแต่ละประเทศเอาด้วยกับทางยูฟ่าก็อาจจะต้องโดนขับออกจากลีกในประเทศของตัวเองเช่นลิเวอร์พูลแมนยูซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลเชลซีก็จะโดนขับออกจากพรีเมียร์ลีก แล้วก็ต้องย้อนกลับไปคำถามเดิมครับว่าแล้วพรีเมียร์ลีกจะยอมหรือเปล่า เพราะนี่คือแบรนด์แม่เหล็กที่ดึงดูดเม็ดเงินจากสปอนเซอร์มหาศาลในแต่ละปีอยู่แล้วครับถ้าไม่มีหกทีมนี้ ในพรีเมียร์ลีก มันอาจจะกลายเป็น ลีกอะไรสักอย่างที่ อาจจะต้องเริ่มเริ่มตั้งไข่กันใหม่เพื่อหา ซูเปอร์สตาร์หรือเพื่อหาตัวดึงดูดเม็ดเงินจากสปอนเซอร์ ให้มันมากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือในแง่ที่มันเลวร้ายที่สุดนะครับ ซึ่งถึงตรงนั้นเนี่ยอีลุงตุงนังแน่ครับ มันยังไม่มีบทสรุปหรือภาพมันชัดเจนว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ถ้าเอาแบบอารมณ์อร่วยล่ะ เพราะว่าทาง Superleague ก็เปิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยคุยได้ครับพี่ผมพร้อมคุยอยู่แล้วตอนนี้ทางยูฟ่ายังเดือดดาลอยู่ยังอาจจะโกรธอยู่ เลยไม่ค่อยมีอารมณ์ที่อยากจะคุยด้วยแต่ว่าหลังจากนี้นะครับสามเดือนสี่เดือนหลังจากนี้เนี่ยมันต้องมีคุยกันแน่นอนครับ ถ้าทาง Superleague ยังยืนยันว่าจะจัดนะฮะยังไงต้องมีคุยครับ ซึ่งบางทีมันอาจจะ โอเค แบ่งเค้กให้ทางยูฟ่าไปบ้าง หรือ เอาแบบ เห็นภาพเลยก็คือ งั้นก็ยุบไปเลยแชมเปี้ยนส์ลีก ก็เนี่ยแหละเอา Superleague เนี่ยแหละมาแทนแชมเปี้ยนส์ลีกไปเลย แล้วทางยูฟ่าก็อาจจะเข้าไปสวมหัวโขนหน่อยว่าเป็นผู้ดูแลนะ ยูฟ่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกเป็นชื่อนี้เลยไหม หรือแชมเปี้ยนส์ลีกก็อาจจะ เป็นลีกระดับรองที่ เปิดโอกาสให้บรรดา ทีมอื่นๆได้มีโอกาสเข้ามาเล่น ซึ่งมันก็กลับไปที่คำถามเดิมครับว่าแล้วไอ้แชมเปี้ยนส์ลีกโดยที่ไม่มีทีมยักษ์ใหญ่สิบสองทีมเนี้ย มันจะเป็นแบรนด์แข็งแรงพอที่จะทำให้สปอนเซอร์เข้ามาซื้อได้เหมือนเดิมหรือเปล่า รุงรังวุ่นวายมาจากผลประโยชน์ ตัวเดียวครับ ให้เห็นภาพก็คือ สุดท้ายมันมีเด็กสิบสองคนครับและอาจจะเพิ่มเป็นสิบห้าคนในเร็วนี้ที่รู้สึกว่า อยู่กับสังกัดนี้แล้วมันได้ค่ารับส่วนแบ่งมันน้อยว่ะสถานะการเงินเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ดีนะฮะโควิดเล่นงานโอ้โหเละเทะไปหมดเฮ้ยออกมาตั้งกันเองดีกว่า หาเงินกันเองดีกว่า และเชื่อว่าแบรนด์ของตัวเองเนี่ย มีแรงดึงดูดพอจากสปอนเซอร์ ไม่ต้องไปผ่านตัวกลาง ซึ่งทางตัวกลางอย่างยูฟ่าก็รู้สึกว่าไม่ได้มึงต้องอยู่กับกู มึงต้องอยู่ในใต้อาณัติกู แบบนี้ครับ นั่นคือภาพรวมที่มันเกิดขึ้น และก็ยังไม่ได้มีบทสรุปที่มันชัดเจน แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่า ความจริง ที่แท้จริงที่สุดคือ ทุกธุรกิจขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์และประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีวิวัฒนาการครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งโลกของฟุตบอล ไม่งั้นเราก็ไม่ได้ดูพรีเมียร์ลีกไม่ได้ดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนในทุกวันนี้ ส่วนบทสรุป จะเป็นอย่างไรนะฮะอดทนรออีกสักสามเดือนหลังจากนี้ น่าจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น อ้าวจัดให้ครับคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยสำหรับเรื่องของ European Super League นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามนะครับทุกคอมเมนต์พยายามกดหัวใจให้เรื่อยๆนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยตอนนี้ ทะลุ ห้าหมื่น ซับแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณมากๆสำหรับพวกเราผมเต็มที่เสมอนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในหลังเกมที่เจอกับลีดส์นะครับสวัสดีครับ